สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่อง Memory Dream Fun นะครับวันนี้เราก็กลับกันมาอีกครั้งกับการรีวิวโมเดลนะครับเป็นโมเดลที่ ได้มาเป็นของขวัญช่วงปีใหม่อีกแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็น โมเดลของ My Hero Academia นะครับจากบันไดนำโชคนะครับซึ่งเป็น ichiban kuji ที่ได้รับมานะฮะ ผมก็จะมีพี่คนไทยแล้วก็คุณลุงคนญี่ปุ่นนะฮะที่ผมสั่งโมเดลเขาบ่อยๆเนี่ยเขาก็จะให้ของขวัญมาทุกปี วันนี้ ก็จะมารีวิวตัวนี้กันนะครับ ichiban kuji นะฮะ My Hero Academia นะฮะ เป็นตัว ที่จับฉลากนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นแอนิเมชันในเครือของโตโฮแอนิเมชันเช่นเคยนะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบ figure ที่ออกท่าทางแอคชั่นนิดนึงนะครับแล้วก็มีเอฟเฟกต์เปลวไฟของ ตัวที่มีชื่อว่า ENDEAVOR นั่นเองนะครับด้านหลังนี่ก็จะเป็นโฆษณาโมเดลตัวอื่นๆนะครับที่มี เวอร์ชันนี้ก็จะเป็น ENDEAVOR ที่ มีเปลวไฟนะครับหรือว่า รางวัล ตัวดีนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็น ichiban kuji ที่ต้องไปจับฉลากมานะถึงจะได้มานะครับหรือถ้าซื้อเอามันก็จะราคาแพงกว่าโมเดลทั่วไปนิดนึงเพราะว่า มันต้องจับฉลากมาถึงได้นะครับ วันนี้ก็เลยจะมารีวิวให้เพื่อนๆชมกัน ผมกรีดเอาไว้แล้วส่วนหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราลองมาเปิดดูกันว่า ichiban kuji ตัวนี้ เป็นยังไงบ้าง ผมเคยมีหนึ่งตัวนะก่อนหน้านี้นะครับเคยรีวิวไปแล้วของ ENDEAVOR นะครับจะเป็นคนละแบบคนละอย่างกันเลยกับ ichiban kuji อันนี้นะครับ ก็มีที่ดามเป็น ซอง ไม่ใช่ซองค่ะเป็น กล่องแบบนี้นะฮะ ตัวที่ผมเคยรีวิวไปก็จะเป็นต่างจากตัวนี้นะครับ อันนี้มันก็จะมี เหมือนกับตัว เอฟเฟกต์ให้ด้วยอันนึงถ้าทุกท่านเห็นมันจะใส่ที่ดามแบบนี้มาเลยนะ ค่อนข้าง สวยนะแล้วก็ต้องระวังนิดนึงในการแกะไอ้ตัวเนี้ยเพราะว่า มันจะมี เปลวไฟที่เป็นส่วนโค้งส่วนเว้าที่อาจจะหักได้ง่ายๆนะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมถอดจากถุงพลาสติกออกมาให้ทุกคนชมนะ มันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ เปลวไฟมันดีกว่าอันเก่าด้วยเพราะว่ามันดูรู้สึกว่าเหมือนเปลวไฟจริงๆนะเขาทำมา สวยมากๆนะครับ โอเค เดี๋ยวลอง ดูส่วนต่อไปกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะ นี่ก็จะได้มาในซองแบบนี้นะครับ ก็ ฐาน ของตัวนี้ที่ผมมี จะแตกต่างจากตัวปกตินิดนึงนะครับ เป็นฐานสี ใสนะครับ ในนี้มันก็เขียนว่า Made in China เหมือนเคยนะครับ แต่ว่าเป็นสีขาว นะครับ ใสแบบนี้ แต่ทำไมใน โฆษณา อ๋อ ไม่มีพื้นเนาะ โฆษณามันไม่มีพื้นบอกว่าสีอะไรนะครับ แล้วก็ นี่นะครับ ตัว ENDEAVOR มันไม่ได้เป็นแบบตัวฉีกออกมานะครับ คือมันจะเป็นทั้งตัวแบบนี้เลย เปลวไฟที่หน้า แทบจะปิดหน้ามิดตามเนื้อเรื่องเลยนะฮะ ตอนที่ใช้พลังสูงสุดประมาณนั้นนะครับ เปลวไฟมันติดเอฟเฟกต์ทุกอย่างมาให้แล้วนอกจากมือนะครับ ที่เราจะต้องไปใส่เอาเองนะ เนี่ยเดี๋ยวลองดูกันนะครับ มือก็ เห็นไหมฮะ มันจะมีมือตรงนี้ เราก็ใส่หมุนหมุนหมุน เราดูให้ดีนะฮะ ถ้าไม่รู้ว่าตรงไหนเราก็พยายาม ดูให้ดี แล้วก็ใส่ให้ถูกต้องนะครับ หมุนไป ถ้าเกิดว่ามันไม่เข้าก็อย่าไปฝืนมันนะฮะ เพราะว่าอาจจะใส่แล้วผิดพลาด หักงอบิดเบี้ยวได้นะครับ เนี่ย อ่ะ ผมรู้ละ ลงล็อกมาแล้ว ค่อนข้างหนักนะครับ ตัวนี้ ichiban kuji ตัวนี้ค่อนข้างหนักนะ นี่นะครับ ผมให้ดูรายละเอียดแบบละเอียดยิบเลยนะเนี่ย อ่ะ หน้านะครับ ทรงผมเปลวไฟ นี่นะครับ หลังนะครับ นี่ เห็นหน้าเห็นหนวดไหมฮะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวลองมาใส่ฐานกันดูว่า เป็นอย่างไรนะครับ ฐานมันก็จะมีแง่งแบบนี้มาอันนึงใช่ไหมฮะ ก็ลองใส่ดู ที่เท้ารู้สึกว่าจะมีแค่ส่วนเดียวนะครับ ที่มันใส่รู ใส่ตรงนี้นะ ดูตรงนี้นะครับ มันใส่ได้ง่ายนะครับ แต่ว่า สังหรณ์ใจอย่างหนึ่งเดี๋ยวผมดูก่อนนะ มันมีไอตัวค้ำหรือเปล่า เพราะว่า ร่างกายมันค่อนข้างหนักเลยนะ เพราะว่า เนี่ย อ๋อมีตัวค้ำด้วยหรือเปล่า เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แกะกล่องออกมาดูก่อน ในซองมีหรือเปล่าไม่รู้ อ๋อมีตัวค้ำจริงด้วยนะฮะ ผมก็ว่าอยู่ว่ามันหนักขนาดนี้ ถ้าเกิดไม่มีตัวค้ำนี่มันล้มแน่ๆเลยนะ มันจะอยู่ตรงนี้ทุกคนเห็นไหม ผมก็ยังไม่เห็นเลยนะฮะ เพิ่งมาสังเกตเห็นตัวค้ำนะ เพราะว่าโมเดลพวกนี้มันน่าจะมีตัวค้ำมาให้นะครับ เราก็ หาดูดีๆนะฮะ เนี่ย เพราะว่าตรงนี้มันค่อนข้างหนัก น้ำหนักมันโน้มถ่วงไปข้างหน้ามากๆนะครับ เราก็ มีรูให้ใส่อยู่นิดนึง จิดนึงนะฮะ แต่รูตรงนี้คืออะไร เดี๋ยวผมหาก่อน มันอาจจะมีตัวค้ำอีกตัวหรือเปล่านะฮะ อ๋อ ใช่จริงๆด้วยนะฮะ มีตัวค้ำอีกตัวหนึ่งอยู่ในซองเหมือนกัน ดูดีๆนะฮะ มันมี เพราะว่าตัวนี้มันหนักมากๆนะ สำหรับ ENDEAVOR นะครับ เนี่ย อันนี้มันจะเป็นงอโค้งเข้าเข่านะฮะ ประมาณนั้นนะ มันก็จะรองรับเข่าตรงนี้พอดีนะฮะเนี่ย ก็จะเป็น ENDEAVOR ในเวอร์ชั่นเปลวเพลิงสุดงดงามนะครับ ไฟสีสวยมากเลยนะ ตอนแรกกะว่าได้ตัวนี้มา แล้วจะขายตัวเก่าทิ้ง แต่มันเป็นคนละ action กันนะฮะ ก็เก็บเอาไว้ เท่มากๆนะครับ ENDEAVOR ichiban kuji นี่ สนใจก็ ลองติดต่อ ได้นะฮะนกพิราบมาเกาะหน้าต่างอีกแล้ว <laughs> ขออนุญาตไปไล่นกก่อนนะครับ ถ้ายังไงชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Memory Dream Fun ด้วยนะครับ สวัสดีครับ